สวัสดีครับผมนายณัฐชัย เชื้อสุขนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับรหัสบรรเทา2ครับ ในแต่ละวันของการทำงานนะครับ 7:30 นจะเริ่มเป็นการออกกำลังกายของเจ้าหน้าที่นะครับถึงประมาณ8 นาฬิกานะครับแล้วก็จะเป็นการรับเวรในการตรวจสอบสภาพรถในแต่ละวันว่าพร้อมในการรับเคสผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บหรือไม่ในแต่ละวันครับ ต่อจากนั้นจะเป็นการ รับเวร ออกรับผู้บาดเจ็บในแต่ละวันจนถึงเวลา 20 นาฬิกาครับ
หมายเลขไม่477709 477709 22ครับเพิ่มเติมที่เกิดเหตุเป็นท่าเรือพระราม7นะครับ
เริ่มทำงานด้านจิตอาสาตั้งแต่ช่วงอายุ 15 ครับประมาณช่วงนี้ก็ 12 ปีครับอยู่ที่สยามนนท์ทั้งหมด 3 ปีแล้วครับ แรงบันดาลใจของการทำงานนะครับ เวลาเราได้มาทำงานจิตอาสาเรารู้สึกว่าเราสบายใจ เราได้ช่วยคนอื่น เราทำแล้วมีความสุขมากกว่าทำอย่างอื่นเราเลยได้มาทำด้านนี้ เหตุการณ์ประทับใจมันประทับใจทุกเหตุการณ์เพราะว่าในแต่ละเคสที่เราออกไปช่วยมันจะไม่เหมือนกันทุกครั้งมันจะไม่เหมือนกันเลย เราช่วยเขากลับบ้านเราช่วยเขาพ้นจากการบาดเจ็บพ้นให้เขาช่วยเขาไปเจอหน้าลูกหน้าเมียที่บ้าน นี่คือประทับใจทุกเคสครับการที่แย่สุดก็จะเป็นเหตุการณ์จำพวก มีผู้เสียชีวิตครับเราช่วยชีวิตเขาไม่ได้เราปั๊มหัวใจเขาไม่ได้เราไปช่วยเขาไม่ทัน งานที่โหดที่สุดก็จะเป็นงาน เป็นภัยพิบัติต่างประเทศครับซึ่งไปช่วยเขื่อนแตกที่ลาวซึ่งการทำงานการสื่อสารการทำงานต่างถิ่นเป็นงานที่ยากลำบาก คนที่จะมาทำงานด้านจิตอาสาหรืองานกู้ภัยครับขอให้คนที่มีจิตใจรักจริงๆครับ เสียสละ เป็นอย่างแรกครับต้องใจรักอย่างแรกเรื่องความสามารถเอาไว้ที่หลังได้ครับมาฝึกกันได้แต่ขอต้องใจรักก่อนเลยครับ